สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CD Factor นะคะ กับดิฉันอ้วนชุติมาดำสุวรรณค่ะ บางคนเข้าใจผิดนะคะ เวลาที่เราต้องพูดคุยสนทนากับใคร บางคนอยากจะเป็นคนมีเสน่ห์ในการพูดคุย ก็เลยไปเข้าใจว่าการที่เราจะเป็นคนมีเสน่ห์ในการพูดคุยได้นั้นจำเป็นจะต้องเป็นคนคุยเก่ง คุยเยอะ มีเรื่องมาเล่า มีเรื่องขำขัน มีประสบการณ์ในชีวิตมากมาย มาเล่ามาแชร์กับคู่สนทนาตรงหน้า แล้วทำให้เรากลายเป็นคนมีเสน่ห์ แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ เวลาคนเรายิ่งพูดน้อยในการสนทนายิ่งกลับทำให้เราเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ อ้วนเคยอ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเวลาเราพูดคุยสนทนากับใครอะค่ะ ให้เราจินตนาการว่าในการสนทนาของเราสองคนเนี่ยนะคะ จะมีโคมไฟอยู่หนึ่งดวงค่ะ อยู่เหนือศีรษะของเรา เหมือนกับในห้องสืบสวนสอบสวนนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะกำลังสอบปากคำผู้ต้องสงสัยค่ะนะคะ จะมีโคมไฟหนึ่งดวงอยู่ตรงนี้ เวลาที่เราพูดอะค่ะ โคมไฟเนี่ยก็จะส่องมาที่เราค่ะนะคะ เราก็พูดเรื่องของเราไป เมื่อเราพูดจบเนี่ยเราต้องรีบผลักโคมไฟดวงนี้ค่ะ ไปหาคู่สนทนาของเราทันทีนะคะ หมายความว่าเราต้องพยายามเอ่อเอาสปอตไลท์หรือว่าโคมไฟเนี่ยส่องไปที่คู่สนทนาของเรา พยายามทำให้คู่สนทนาของเราเนี่ยเขาได้ได้พูดในสิ่งที่เขาอยากพูดมากที่สุดนะคะ แล้วก็โดยการผลักโคมไฟเหมือนกับเป็นการส่งบทสนทนาของเราอะค่ะ ตั้งคำถามนะคะ เอ่อใช้ eye contact หรือสายตาส่งไปที่คู่สนทนาให้มากที่สุดนะคะ ยิ่งเราใช้สปอตไลท์หรือโคมไฟดวงนี้ส่องไปที่คู่สนทนามากเท่าไหร่ เปิดโอกาสให้เขาพูดมากเท่าไหร่เนี่ย คู่สนทนาที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยเขาจะยิ่งรู้สึกดีกับเรามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการจะเป็นคนมีเสน่ห์ในการพูดคุยไม่จำเป็นจะต้องพูดเยอะพูดเก่งค่ะ ยิ่งพูดน้อยกับยิ่งมีเสน่ห์ ฝากทุกท่านติดตามนะคะ ทุกๆช่องทางของ CD Factor กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพราะว่าการสื่อสารดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ